สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเอ่อเจาะลึกแนวคิดสำคัญสำคัญจากข้อเขียนของนักปราชญ์คนสำคัญเลยนะครับ อิหมัมฆอซาลี
สวัสดีค่ะ
โดยเฉพาะจากส่วนที่รู้จักกันในชื่อโอ้ลูกรัก หรือยาอัยยุฮัลวะลัดนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงานเขียนชิ้นใหญ่อีกที ความรู้และปฏิบัติหนทางสู่การหลุดพ้น
ใช่ค่ะ
เราจะมาดูกันเรื่องความเชื่อมโยงที่แบบว่าแยกกันไม่ออกเลย ระหว่างความรู้กับการลงมือทำจริงๆ
อืม
แล้วก็เรื่องความเร่งด่วนของการเตรียมตัวเพื่อชีวิตหลังความตาย ตามมุมมองในข้อเขียนนี้ คือเราอยากจะสกัดเอาแก่นข้อคิดเด็ดๆออกมาคุยกันครับ
ค่ะ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยค่ะ
ประเด็นแรกที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลย คือการที่อิหมัมฆอซาลี เน้นย้ำว่าความรู้เฉยๆเนี่ย ถ้าไม่ได้นำไปสู่การปฏิบัติจริงเอ่อมันแทบจะไร้ประโยชน์เลย
ใช่เลยค่ะ เหมือนมีแผนที่แต่ไม่ได้เดินทางอย่างที่คุณว่าเลย
ครับ เหมือนมีของดีแต่ไม่ได้ใช้
ค่ะ ท่านเริ่มต้นข้อเขียนด้วยการชี้ประเด็นนี้เลยนะคะว่า ความรู้อย่างเดียวเนี่ยเอ่อมันไม่พอ
ไม่พอ
ใช่ค่ะ มันต้องควบคู่ไปกับการปฏิบัติการลงมือทำจริง ๆ
ครับ
ถ้าความรู้ที่เรามีอยู่ไม่ได้ช่วยให้เราแบบว่าห่างไกลจากสิ่งที่ไม่ดี หรือไม่กระตุ้นให้เราภักดีต่อพระเจ้ามากขึ้นเนี่ยเอ่อความรู้นั้นก็เหมือนจะช่วยอะไรเราไม่ได้เลยนะคะ ในแง่ของการพ้นจากเอ่อไฟนรกหรือบทลงโทษ
ฟังดูตรงไปตรงมาแต่ก็อืมหนักแน่นมากนะครับ
ค่ะ แล้วท่านก็ไม่ได้พูดลอยๆนะคะ ท่านมีการอ้างอิงถึงคำสอนในอัลกุรอานด้วย
โอ้ มีเรื่องเหรอครับ
มีค่ะ อย่างในซูเราะห์อัสสัจดะอายะที่ สิบสองอะค่ะ ที่บรรยายถึงความรู้สึกเสียใจมากๆ ในวันเกียมัตหรือวันพิพากษา
ครับ
วันพิพากษาของคนที่ตอนมีชีวิตอยู่เขาไม่ได้ทำความดีตามที่รู้ แล้วพอถึงวันนั้นก็เอ่ออยากจะขอกลับไปทำดีอีกครั้ง
โอ้โห
ซึ่งมันสะท้อนเลยว่าเวลาในโลกนี้มันสำคัญมากๆสำหรับการทำสิ่งที่ถูกต้องตามความรู้ที่เรามีอยู่แล้ว
นึกภาพตามแล้วรู้สึกเอ่อสะท้อนใจเลยนะครับ เรื่องความเสียใจในวันนั้น
ใช่ค่ะ เหมือนกับว่าพอไปถึงตรงนั้นแล้ว ถึงจะมาบอกว่า โอ้พระเจ้าโปรดให้เรากลับไปแล้วเราจะทำแต่ความดี แต่คำตอบที่ได้กลับมาก็เหมือนเป็นการย้อนถามว่า ก็เพิ่งมาจากโลกนั้นไม่ใช่หรอ จะกลับไปทำไมอีก อะไรทำนองนั้นค่ะ
แสดงว่าการเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้สำคัญจริง ๆ ซึ่งเอ่อท่านอิหม่ามก็มีวิธีเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดขึ้นด้วยใช่ไหมครับ เกี่ยวกับร่างกายของเรานี่แหละ
ใช่เลยค่ะ มีการเปรียบเทียบที่แบบว่าคมคายมากๆ
ยังไงครับ
ท่านเปรียบร่างกายมนุษย์เราเนี่ยเหมือนกรงนก หรือไม่ก็คอกปศุสัตว์
กรงนกคอกปศุสัตว์
ค่ะ แล้วท่านก็เหมือนตั้งคำถามให้เราคิดต่อว่าเราน่ะ เป็นแบบไหนเป็นเหมือนนกในกรงที่จิตวิญญาณพร้อมจะโบยบินกลับไปหาพระเจ้าเมื่อถึงเวลา
อืม
เหมือนที่อัลกุรอานกล่าวไว้ในซูเราะห์อัลฟัจจาเชิญชวนดวงวิญญาณที่สงบให้กลับสู่พระองค์ด้วยความยินดี
หรือว่าจะเป็นแบบที่สอง คือเหมือนปศุสัตว์ อันนี้ เออฟังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ คือตามที่ท่านอ้างอิงจากซูเราะห์อัลอะรอฟอายะที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เนี่ย สถานะอาจจะแบบว่าต่ำกว่าปศุสัตว์อีกนะคะ คือหลงทางไม่ใช้สติปัญญาที่พระเจ้าให้มา
โห แรงเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ การเปรียบเทียบนี้มันเลยกระตุ้นให้เราต้อง กลับมาสำรวจตัวเองลึกๆเลยค่ะว่าเราใช้ชีวิตไปเพื่ออะไรกำลังเตรียมเสบียงสำหรับการเดินทางครั้งสุดท้ายสู่กูโบ หรือสุสานหรือเปล่า
ครับสุสานปลายทางที่ทุกคนต้องไป
ค่ะ ซึ่งท่านเน้นเลยว่านี่คือเรื่องสำคัญที่สุดที่เราแบบว่าห้ามลืมเด็ดขาด
การเตรียมเสบียงนี่สำคัญจริงๆนะครับ เอ่อผมเคยได้ยินเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับการตระหนักรู้เรื่องนี้แบบลึกซึ้งมากๆของท่านฮัสซันบาซูรีด้วย
โอ้ใช่ค่ะ เรื่องนั้นน่าทึ่งมากเลย
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ คือมีบันทึกว่าวันหนึ่ง ท่านฮัสซันบาโซรีท่านกระหายน้ำมาก มีคนเอาน้ำเย็นเจี๊ยบมาให้
ครับ
น้ำเย็นๆชื่นใจ แต่พอท่านรับแก้วมาสัมผัสได้ถึงความเย็นจัดเท่านั้นล่ะค่ะ ท่านก็แบบว่าร้องไห้ออกมาแล้วก็ล้มลงหมดสติไปเลย
ฮะเป็นอะไรไปครับแค่สัมผัสน้ำเย็นเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ พอท่านฟื้นขึ้นมามีคนถามว่าเกิดอะไรขึ้น ท่านก็อธิบายว่าความเย็นของน้ำในแก้วเนี่ย มันทำให้ท่านนึกไปถึงสภาพของชาวนรก
อ๋อ
ที่กำลังทุกข์ทรมานแล้วก็ร้องขอน้ำจากชาวสวรรค์ อย่างที่อัลกุรอานบรรยายไว้ในซูเราะห์อัลอารอฟอายะที่ ห้าสิบอะค่ะ
โอ้โหคือเชื่อมโยงไปถึงขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นถึงระดับความเข้าใจแล้วก็การตระหนักรู้ที่แบบว่าลึกซึ้งจริงๆ ความรู้เรื่องวันพิพากษาเรื่องชีวิตหลังความตายสำหรับท่านเนี่ย มันไม่ใช่แค่ข้อมูลในสมอง
ครับไม่ใช่แค่ตัวหนังสือ
แต่มันเป็นความจริงที่ท่านสัมผัสได้ในใจ แล้วก็ส่งผลต่อความรู้สึกการกระทำอย่างชัดเจนเลยค่ะ มันคือผลของการใคร่ครวญอย่างจริงจัง ถึงความหมายของความรู้ที่ท่านมี
เป็นการเชื่อมโยงที่ทรงพลังมากๆเลยนะครับจากความรู้สู่ความรู้สึกสู่การตระหนักรู้จริงๆแสดงว่าหัวใจสำคัญที่อิหม่ามฆอซาลีต้องการจะสื่อก็คือความรู้กับการปฏิบัติเนี่ยมันต้องไปด้วยกันจริงๆแล้วความเข้าใจเรื่องเอ่อความไม่จีรังของชีวิตเราเนี่ย
ถูกต้องที่สุดค่ะ
มันควรจะเป็นตัวผลักดันให้เราเตรียมพร้อมเสมอสำหรับการเดินทางครั้งสุดท้าย
ใช่เลยค่ะ การเข้าใจว่าชีวิตนี้มันแค่ทางผ่าน มันควรจะทำให้เราอยากใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุด ในการเตรียมเสบียงที่ดีที่สุดสำหรับโลกหน้า
ครับ
ซึ่งพอเราคุยกันมาถึงตรงนี้ มันก็อาจจะมีคำถามให้เราได้ฉุกคิดกันต่อนะคะ โดยเฉพาะในยุคนี้ที่ข้อมูลข่าวสารมันเยอะแยะไปหมด
น่าสนใจครับคำถามว่าอะไรครับ
ก็คือว่าเราจะมั่นใจได้ยังไงคะว่าความรู้มากมายที่เราขวนขวายหามา หรือที่มันไหลเข้ามาหาเราทุกวันนี้เนี่ย มันไม่ได้เป็นแค่ข้อมูลที่เอ่อผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป
อืมไม่ใช่แค่รู้แล้วก็ลืม
ใช่ค่ะ แต่มันต้องกลายเป็นแรงผลักดันให้เกิดการใคร่ครวญ การเปลี่ยนแปลงในชีวิตจริง ๆ เหมือนอย่างที่เราเห็นในเรื่องของท่านฮัสซันบาซารี
ครับ
เออนะคะ
โอ้โห เป็นคำถามทิ้งท้ายที่ชวนคิดมาก ๆ เลยนะครับว่า เราจะทำให้ความรู้มันหยั่งรากลึก และเสบียงที่เราเตรียมนั้น มันถูกต้องเพียงพอได้อย่างไร อืม